การชนกันหนึ่งครั้งรถชนกันหนึ่งครั้งทรัพย์สินที่เสียหายอย่างแรกเลยนะ รถ ทั้งสองฝั่งนี่แหละเสียหายบางคนเสียหายน้อยบางคนเสียหายมากอันนี้ <coughs> ขึ้นอยู่กับความเสียหายถ้าเราถูกชี้ผลคดีมาว่าเราเป็นฝ่ายผิดนั่นแสดงว่าเราต้องไปรับผิดชอบซ่อมรถให้กลับคืนสู่สภาพเดิมให้กับฝ่ายถูกเขา เพราะฝ่ายผิดนะคะคุณไปทำละเมิดไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของชีวิตร่างกายอนามัยหรือทรัพย์สินสิทธิเสรีภาพใดๆก็ตามเนี่ยนะคะคุณจะต้องชดใช้ค่าสินไหมทดแทนเนี้ยตามกฎหมายให้กับฝ่ายถูกเขา อันนี้คือสิ่งที่เราก็ต้องเข้าไปรับผิดชอบ ค่าซ่อมรถ ซ่อมตัวเองด้วยซ่อมคู่กรณีด้วยรถเราพังคู่กรณีพังต้องซ่อมถูกไหมคะของพังต้องซ่อมซ่อมให้กลับคืนสู่สภาพเดิมแต่ถ้ารถของเขาเนี่ย ไม่สามารถซ่อมกลับคืนสู่สภาพเดิมได้แล้วเสียหายสิ้นเชิงนะคะการตีว่าเสียหายสิ้นเชิงเนี่ยนะคะก็คือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของมูลค่ารถณเวลาปัจจุบันถ้ามันเกินทุนซ่อมนี้แล้วเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะไม่ซ่อมยิ่งถ้ารถอีกฝ่ายหนึ่งมีประกัน รถที่เขาเป็นฝ่ายถูกมีประกันนะคะประกันจะประเมินละอ๋อเกินทุนซ่อมแล้ว total loss ละไม่ซ่อมนะคะ ถ้าเขามีประกันเขาประกันเขารับผิดชอบจ่ายถ้าเราไม่มีประกันนะคะประกันเขาจะตี total loss มาเนี่ยเขาจ่ายคืนทุนให้กับคู่กรณี ให้กับฝ่ายถูก และประกันเขาเมื่อจ่ายคืนทุนแล้วเนี่ยกลับมาเรียกเก็บกับเราถ้ารถเขามีประกันเอ่อแต่ถ้าไปเจอคู่กรณีที่ต่างฝ่ายต่างไม่มีประกันคุณต้องรับผิดชอบเรื่องค่าซ่อมตรงนี้คืนให้กับเขาหรือถ้าเป็นกรณีเสียหายสิ้นเชิงก็คือคืนทุนประกันเพราะฉะนั้นถ้าเราไม่มีประกันภาคสมัครใจ สักประเภทเดียวเลยไม่ว่าจะชั้นหนึ่ง สองบวกสามบวกชั้นสามก็แล้วแต่เนี่ย เราต้องจ่ายค่าซ่อมให้คู่กรณีเอง ตามความเสียหายที่แท้จริง ถ้าอู่ประเมินค่าซ่อมเขาจะมีใบประเมินค่าซ่อมมาเรียกร้องจากเรานะคะค่าเสียหายทั้งหมดเท่าไหร่เราก็ต้องจ่ายคืนเขา ถ้ามีประกันประกันรับผิดชอบส่วนนี้แทนแต่ถ้าไม่มีนะคะเราต้องหาชดใช้ส่วนนี้แทนค่าขาดการใช้รถ เราเป็นฝ่ายผิด ไปทำให้เขารถพัง นะคะเสียหายเขาต้องใช้รถไปทำงานทุกวัน ในการที่เขาจะไปทำงานคือเขาก็ต้องเดินทาง เขาอาจจะไปเช่ารถเขาอาจจะไปใช้รถสาธารณะอันนี้สิทธิ์ของเขา มีบิลใบเสร็จมาเรียกค่าขาดประโยชน์จากการใช้รถกับเรานะคะซึ่งตามกฎหมายแล้วเนี่ย ค่าขาดประโยชน์จากการใช้รถรถที่ใช้ไม่เกินเจ็ดที่นั่งรถส่วนบุคคลเนี่ยไม่น้อยกว่าวันละห้าร้อยบาท รถที่ไม่เกินเจ็ดที่นั่งแต่เป็นรถสาธารณะอย่างเช่นแท็กซี่หรือพวกขับแก๊ปอย่างเงี้ย วันละไม่น้อยกว่าวันละเจ็ดร้อยบาทที่เราต้องไปรับผิดชอบเขานะ และถ้าเป็นรถตู้นะคะเอ่อเจ็ดที่นั่งขึ้นไปเนี่ยไม่ว่าจะเป็นรถสาธารณะหรือส่วนบุคคลเนี่ยไม่น้อยกว่าวันละ หนึ่งพัน บาท ซึ่งตรงนี้เราต้องเข้าไปรับผิดชอบเขาซึ่งกฎหมายตรงนี้มีระบุเอาไว้นี่แหละคือสิ่งที่เราจะต้องไปจ่ายให้กับคู่กรณีหากว่ารถเขาพัง ทรัพย์สินอื่นๆทรัพย์สินอื่นๆนะคะ นาฬิกาเอ่ยรองเท้านะคะกระเป๋าโน้ตบุ๊กโทรศัพท์แท็บเล็ตใดๆก็แล้วแต่ที่เขานำติดตัวไปแล้วถูกชนแล้วมันพังเนี่ย ถ้ามันกองอยู่เนี่ยนะคะคุณต้องไปรับผิดชอบให้ ต้องไปรับผิดชอบให้เพราะเขาจะต้องมาเรียกร้องคืนจากเราไม่ใช่แค่ซ่อมรถนะหลายคนเข้าใจคิดว่ารถชนกันเนี่ยได้แค่ค่าซ่อมรถ ทรัพย์สินอื่นๆทรัพย์สินอื่นๆที่เราไปทำให้ของเขาเนี่ยพังเสียหายนะคะอันนี้เราก็ต้องไปชดใช้ให้เขา ในส่วนของค่าขาดการใช้รถ ในส่วนของค่าซ่อมรถในส่วนของทรัพย์สินอื่นๆนะคะหมวดความรับผิดในเรื่องของทรัพย์สินบุคคลภายนอกในส่วนของประกันภาคสมัครใจจะเข้ามารับผิดชอบแทนเราถ้าหากว่าเราทำไว้นะฝ่ายผิดฟังนะคะ เขาจะเข้ามารับผิดชอบให้แทนเราแต่ถ้าเราไม่ได้ทำประกันภาคสมัครใจเอาไว้หมวดนี้ไม่มีเราต้องควักกระเป๋าจ่ายคืนให้กับคู่กรณีเอง